นิ่งอยู่ภาพ
เอาเป็นวิดีโอเนี่ยกา
โอ้
ใส่แมสกันอัน
ทันแล้ว ตายไปด้วย
ร้านกินประจำมันก็ต้องทายให้น้อยวันนี้
โอ
แมน้
คนมาประจำมาถึงวันถึงวัน
มาทั้งวันนะผมเรียกว่าประจำ
ได้ไทยเนาะ ได้ไทยอันนี้เนาะ ไทยตัดต่อที่ลูกค้าเยอะๆนะพี่เนาะ
เอาอันนี้มาขวายแล้วไอ้เอกะ นี่จะปล่อยปุ่นปล่อยจะปิดร้านกันแล้วยังมาเก็บอันนี้มาแล้ว
เป็นตลาดไม้อะที่ เป็นตลาดต้นจะไว้เหรอที่
ครับผมตอนนี้ผม แวะมากินข้าวก่อนนะฮะที่ร้านอันพอยแอนกันครับเป็นร้านที่ผมแวะมากินข้าวเป็นประจำครับที่ยะการเวลาหิวกะแวะมาเนี่ยนี้เพราะมันใกล้หนองดี หลังจากที่ผมได้พาท่านผู้ชมไปสำรวจดูนะว่ามีการทำถนนนะรอบหนอง มีการทำบล็อกคอนเวิร์ตนะเปิ้นเนี่ยกันไปถึงไหนแล้ว ในเฟสที่3เนาะ ช่วงนี้ฝนตกตัวผมก็เลยมาลบฝนลวดกินข้าวตัวนะฮะ เมนูนี่ผมเปลี่ยนจาก ผัดกะเพราเป็นอย่างนี้ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวครับวันนี้นี่ บอกไว้ก่อนครับว่าร้านนี้อร่อยแน่นอนครับ ขนาดไปธุระพะเยามานะต้องบึงรถมากินเพ่นะ เมนูหลากหลายครับพี่น้องอำเภอแม่ใจใครสนใจมากินข้างหนองบรรยากาศดีๆครับร้านนี้ขอแนะนำครับผมนี่ หลายเมนู วันนี้ไหนๆแวะมากำกล้องมาตัวกันเลยเอาซะหน่อย <laughs> เอาซะหน่อยนะฮะ นี่
เจ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ครับหน้าตาน่าทานมาก เส้นใหญ่เย็นตาโฟ วันนี้ผมเปลี่ยนจาก ผัดกะเพรา มาเป็นเย็นตาโฟครับ จริงๆแล้วผมตั้งใจว่าจะมาอัปเดตในเฟสที่4ในการขุดลอกหนองตัวนะ <laughs> อันนี้ลูกก้ากะ เนี่ยหิวเหมือนกันนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับ แล้ว ก็ช่วงนี้ฝนหยุดแล้ว เอามาอัปเดตกันสักน้อยครับเฟสที่4ในการขุดลอกหนองเล็งทราย คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปอัปเดต สำหรับวันนี้นะฮะก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายเดี๋ยววันพุธถ้าผมมีเวลาผมจะลองไป สำรวจใน หนองเล็งทรายมันสักกำ นี่ฮะ ตอนนี้ในเฟสที่3ที่อยู่ในพื้นที่ของเทศบาล ตำบลแม่ใจนะฮะในการ ขุดลอก ก็อยู่ในขั้นของการดูดเอาโคลนครับ จากปื้นแอ่งน้ำครับขึ้นมาด้านบน ซึ่งตอนนี้ในครัวหนองเลงซ้ายก็มีการ ขุดเป็นบ่อไว้นะ แล้วก็เอาดินโคลนที่ดูดได้จากหนองไปทิ้งไว้บนเกาะนะในครัวหนองเลงซ้ายนะ ส่วนพื้นดินตรงนี้นะฮะก็อาศัยจากการ ขุดดินใน ครัวหนองเลงซ้ายนะเอามาถมเพราะว่าปัญหาที่ผ่านมา น่าจะเป็นในเรื่องของการดูดโคลนนะครับดูดโคลนขึ้นมาจากใต้น้ำเนี่ยมันจะเป็นดินเละเป็นขี้โคลนนะมันจะบ่สามารถกองให้ ด้านข้างถนนเนี่ยมันดินมันแข็งได้เพราะฉะนั้นดินตรงนี้ก็เลยจำเป็นต้องใจดินด้านนอกเข้ามาช่วยถมตัวนะฮะส่วน ดินโคลนก็จะดูดลงไปในบ่อที่ขุดเตรียมไว้นะก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาวิธีหนึ่งครับ นี่ฮะ ในรอบๆหนองก็จะใจ ลักษณะเดียวกันครับ สำหรับตอนนี้เรือดูด ก็ ระดมมาประมาณตอนนี้ที่ผมเห็นคือ3ลำนะฮะ นี่คือ1ลำ นะฮะ2ลำ แล้วก็3ลำ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ฝั่งปุ่นก็น่าจะมีอยู่นะฮะ ซูมไปไกลๆดูนะ4น่าจะมีประมาณ 4-5 ลำครับในการใช้เรือดูดโคลน อันนี้ก็เป็น อัปเดตนะฮะความคืบหน้าของการขุดลอกหนองซ้ายในระยะที่4นะเฟส4ในส่วนนี้ ที่เราไปดูตะกี้นี่จะอยู่ในเฟสที่3ในเรื่องของการทำถนนรอบหนองแล้วก็รอบเกาะกองดินนะฮะ เป็นการปรับภูมิทัศน์ครับ พื้นที่ตรงนี้ถ้าใครติดตาม G-Folk ก็คงจะรู้ว่าเป็นพื้นที่ที่อันเคยจัดการแข่งขันแข่งเรือ12 ฝีพายนะฮะเป็น เรือยาวก็เขาจัดกันพื้นที่นี่วันนั้นบรรยากาศก็คงจะเห็นว่า ตัดนี้นี่ยังไม่ได้เอาดินมาลงแต่มันจะเป็น โคลนครับลงยากแต่แหมน้อยถ้ามีการจัดกิจกรรมตรงนี้แหมผมคิดว่า ดินที่เอามาถมตรงเนี้ยก็คงจะมีความแข็งแรงพอแล้วก็น่าจะสะดวกในการจัดกิจกรรมตัวนี้นะเพราะว่าโครงการในเรื่องของ การแข่งขัน เรือพาย ประเพณีการแข่งขันเรือพายนี่ทางอำเภอแม่ใจก็พยายามจะผลักดันให้เป็นประเพณีประจำปีนะฮะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ในการจัดก็คงจะต้องหาพื้นที่ที่เหมาะสมหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นการจัดบริเวณนี้ก็คงจะบ่มีปัญหาครับเพราะว่าอยู่ใน เขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลแม่ใจอยู่แล้วเพราะว่า ตำบลแม่ใจเป็นรับผิดชอบหลักในการจัดแข่งเรือพายนะฮะ เนี่ยทำเลใจได้เลยครับในการจัดกิจกรรมอนาคตบริเวณนี้คงจะ มีกิจกรรมมาจัดอยู่บ่อยๆอยู่นะ โอเคครับผมก็ ถ้าจะได้ วันพุธถ้าผมว่างแต่ยังบ่รับปากนะฮะว่าจะมีภารกิจอย่างเร่งด่วนหรือเปล่าถ้าบ่มีผมก็จะมา อัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้หัน ความคืบหน้ากันแหมสักน้อยนะในช่วงบนกล่องดินกับกลางหนองนะฮะ เนี่ยสังเกตนี่ครับดินโคลนที่ดูดออกมาจากปื้นน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เป็นขี้เลนแบบนี้ฮะมันไม่สามารถเกาะตัว อยู่ข้างถนนได้นะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินข้าวกัน เดี๋ยวถ้าจะได้ก็อย่าลืมฝาก คอยติดตามให้กำลังใจการทำงานG-Folk ตัวแล้วก็ให้กำลังใจในการทำงานของกรมชลประทานด้วยครับเพื่อ หนองเล็งทรายของเขาอำเภอแม่ใจของเขา สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ